ฟันสิงโตสวยมากอะเสียดาย นี่เราไปเจออยู่ข้างนอกจ้ะ นี่ เพราะว่า สามีพามา นอกบ้าน โอ้ยมาเจอสวยมากเลย เนี่ย ยาวไปถึงนี่เลยจ้ะ เสียดายอยากเก็บถ้าอยู่ใกล้บ้าน เนี่ย ดอกตูมๆแบบเนี้ยอร่อยมากเลยนะเนี่ยพี่น้องจ๋าเนี่ย ดอกตูมเนี่ยอร่อยมาก แต่ตอนนี้ฉันอยู่นอกบ้านโหงามมากเลย กอหนึ่งเนี่ยตัวสวยสวยมากเลย ตอนเช้าจ้ะพี่น้องจ๋า มาตอนเย็นแล้วจ้ะอุ้ย เย็นแล้วอ่ะ ไปวันนี้ไปข้างนอกกับสามีมา ก็เลย มาซะเย็นเลย จะไป หาดูไอ้ดอกฟันสิงโตดอกตุมๆมันพี่น้อง ดอกบานมันช่วงนี้มันหุบแล้วมันบ่งามจ้ะ เดี๋ยวสิไปเก็บดอกตูมมันมา หนึ่งใส่ปลากินกับลวกกับปลายังบ่เบิดนะพี่น้องจ้ะ ไปเก็บดอกฟันสิงโต งามงาม เนี่ย สวยมากเลย เก็บไปทำเท ทำชา ว้าว แย่งผึ้งกิน ว้าว ดอกตูมก็มีเนี่ย เก็บดอกตูมไป ลวกกินกับพี่น้องอร่อยนี่ กินดอกตูมเขาเนี่ยอร่อย เอาดอกด้วยแล้วก็ เอาดอกตูมไปกินด้วย สวย ของมีประโยชน์มาแย่งผึ้ง เสียงรถอยู่ติดรถเฮ้ยใช่อยู่ติดถนน ติดรถ วันนี้เราจะ เก็บดอกตูมเข้าไปกิน เพราะดอกตูมอร่อย ไม่ค่อยยาวเลยอะ ตรงไหนมันยาวดิ แย่งผึ้งโอ้ย ผึ้งจะตอดเราไหมเนี่ย ตอนนี้เวลา6 โมงแล้วพี่น้องจ๋า ก็จะไม่เข้าป่าแล้ว ออกไม่ได้ เห็นฟันสิงโตสวย เก็บฟันสิงโตไปนึ่งกินกับปลา เก็บดอกตูมเขาเนี่ย ไปนึ่งกินกับปลา ขมอลอมอมลอม ขมลอมปลอม ว่าจะเก็บดอกไม่เอา เอาดอกตูมไปกินเหรอ เย็นมา พี่น้องดอกฟันสิงโตมันก็หุบหมดแล้ว มันก็เลยไม่สวย เก็บ ดอกตูมไปกินอร่อย โอ้โหกอนี้สวยมากเลย ดอกกุงมีแกงก็อร่อยจ้ะ ตูมอกนี่ วันนี้สามีให้เวลาแป๊บเดียว ทำเวลาหน่อย เย็นแล้วพี่น้อง เย็นมาเขาหุบหมดแล้วอะดูนะเนี่ย ดูดิเขากำลังหุบ เพราะอากาศเขาจะบานแค่ตอนเช้า แดดหมด ฟันสิงโต ดอกฟันสิงโตก็จะหุบ เราเลยมากินดอกตูมเขาดีกว่า เย็นแล้วหายากเลย หุบหมดแล้วเนี่ย ปีนี้ไม่ได้เก็บ ต้น ฟันสิงโตแล้ว หุบหมดแล้ว กอนี้เยอะ วิตามินซี เยอะ เย็นมาก็หุบหมดแล้ว เก็บดอกตูมแล้วกัน ฝรั่งก็มอง ว่าเราทำอะไร ของดี ไม่รู้ คุณค่า รถก็สิดังเสียงดังนะพี่น้อง โอ้ มันได้หลายอย่างนะ ได้ทั้ง ดอกฟันสิงโตแล้วก็ ผักเสี้ยน พี่น้องไปลวกใส่กัน วันนี้ อากาศตอนเย็น 6 โมงจ้ะพี่น้อง ได้ออกมาหาผัก ได้ผักอะไรก็เอาเย็นแล้วจ้ะ สามีให้เวลาชั่วโมงหนึ่ง นี่คือผักที่เราได้ นี่จ้า ได้แล้ว ได้ดอกฟันสิงโตและดอก ผักเสี้ยนป่าพี่น้องจ้า ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ พอแล้วจ้ะ กลับบ้านแล้ว